กดกดยังวิดีโอนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หม่องสู่บ่อน มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ยเนี่ย เดี๋ยว ใส่ หั่นก่อน ขึ้นจากเตาเลยนะ หั่นจากเตาเลยกินข้าวนอกบ้าน มีไอ้ กับอยู่กับแกล้มก็มีไอ้พริกเนี่ยมีนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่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 ตำมะคุงตำมะคุง บ้านเฮามันขาดไม่ได้ตำมะคุงนะ แถมผัดหมี่เนี่ยกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยฮะ เฮ้ยว่าอะไรน้ำลายแตก หั่นย่างใส่ก่อนพี่น้องเลยจักหน่อย ย่างใส่พี่น้องกินหน่อยนะจะมีเสียง กลุกกระลักเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลืมมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย นั่นมีหมาหมาก็จังเห่าจังหอนจักมันเป็นหยัง มันอยากได้ หมามันอยากได้เมีย นี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยมีซัมมอปี้แหละเสียงข้างนอกเนาะ ข้างนอกข้างนอกนอกบ้านนอกบ้าน อ่า ธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อื้อหือ อืม น้ำตกเลย อื้อหือ จักเสียงหมาเสียงหยังเลยพี่น้องเอ้ย เขานอกบ้านนั่นนี่แหละ ธรรมศาสตร์บ้านเฮา อื้อหือ อื้อหือ อืม เอิ้นน้ำย่อยไงก่อน โอ้ยเมื่อตัวนั้นพี่น้องเอ้ย หามาก็กินไปแล้วนี่แหละบ้านเฮา จักมันเฮายังไงมากันเลย อืม พี่น้องเห็นไหม กินกันเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ตำป่า ใส่หอยเนี่ย บักบักบัก มะเขือพวงมักเลียนบางบ้านเอิ้น อืม ออกเปรี้ยวๆ อืม ผัดหมี่พี่น้องนะ อืม อืม อยากพี่น้องนะ ทำการทำการงานทำการทำงานมา ยามแลงก็ได้หาข้าวหาปลาสู้กันกินนี่แหละ โอ้ยเผ็ด น้ำเก๊กฮวยเย็นๆตบท้ายอย่างไร มันเผ็ดมันเผ็ด ย่างใส้ ตำบักหุ่ง ถ้าไปได้ตำบักหุ่งบ้านเขา ตำบักหุ่งหนึ่งข้าวเหนียว หมดนั่นพี่น้องไง เอ้า มีหยังแซ่บๆก็มาสู่กันกินพี่น้องนั่นเนี่ยบ้านเรา กับข้าวกับน้ำกัน อ่ะ กินข้าวแซ่บๆทุกคนครับ ขอบคุณครับ